อันนี้เป็นการถักคอทออีกแบบหนึ่ง อันนี้เอาแถมให้นะคะ เผื่อว่าทุกคนถักงานชิ้นที่หนึ่งเสร็จ อันนี้ก็ถักตามแพทเทิร์นถักตามขั้นตอนเหมือนชิ้นที่หนึ่งเลยนะคะ เพียงแต่ว่าการลากไหมเนี่ยจะต่างกัน ตรงนี้ยังเหมือนเดิมนะคะ อ่า ชิ้นที่หนึ่งเนี่ยเราพาทุกคนตวัดไหมมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ชิ้นนี้อาจจะพาทุกคนลากไหมมาอย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอได้แปดแล้วเราก็ดึงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถักแบบวนก้นหอยเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ขึ้นหลักนี้หลักแรกเลย แต่จากที่ชิ้นแรกเราตวัดไหมแล้วดึงมาแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราจะลากไหมมาแบบนี้ค่ะ ก็คือทำเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าการดึงไหมมาที่เข็มเพื่อให้ได้สองห่วงเนี่ยแตกต่างออกไปนะคะ แต่วิธีการถักก็ถักเหมือนงานชิ้นแรกเลยนะคะ ทุกคนก็จะได้ชิ้นงานที่มันแน่นสวยนะคะ มันจะแน่นแข็งแรง จะรู้สึกว่าแน่นแล้วก็แข็งแรงมากกว่า มากกว่าวิธีถักแบบวิธีแรก ลองทำดูนะคะ